4,000 ชั่วโมงนี่คือมี
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นๆ ตอนแลงๆครับ ชมบรรยากาศแลงๆครับ ช่วงนี้โควิดครับ ไปไสก็ลำบาก ไปไสก็ยาก การเดินทางก็ต้องกักตัวครับ ข้ามจังหวัด มานั่งบรรยากาศเย็นๆ ซื้อไส้กรอกมากินครับพี่น้อง ซื้อไส้กรอก โทษเด้อ อาจจะเห็นตีนเห็นหยัง กับเป๊ปซี่ นั่งหาบรรยากาศเย็นๆครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านแจ่วฮ้อนครับ ร้านแจ่วฮ้อนเมืองขอนเพิ่นว่า ก็เป็นตานั่งกินของเพิ่นอยู่ มานั่งแถวริมคลองแลงๆครับ เราบ่ไปที่สวนสาธารณะ บ่ไปที่ชุมชนแออัดครับ เพื่อลดการติดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโคโรนาหรือว่าโควิด-19 ครับ ครับเพิ่นก็พาหมาพาหยังมาเล่นตามห้วยตามหนองครับ ถามว่าอยู่ไสว่าติ อยู่แถวระยองครับ แถวอำเภอปลวกแดง เป็นแหล่งน้ำน้อยๆพี่น้อง ลมก็เย็นๆ อากาศแลงๆ มานั่งเบิ่งบรรยากาศ ข้างนี้ก็เป็นบ้านโครงการจัดสรร อันนี้มานั่งข้างๆก็บ่เป็นหยังครับ เขตรั้วโครงการจัดสรรเพิ่นก็อยู่ เราบ่ได้เข้าไปในชุมชนของเพิ่น เรานั่งอยู่ข้างนอก มาเว้าหัวม่วนกัน โควิด-19 มาระลอก2ครับพี่น้อง ทุกคนก็ทำมาหากินลำบาก รอบแรกครับแทบสิบอบช้ำแทบสิบ่เหลือหยังเลย มารอบ2นี่ก็เฮ็ดให้ชีวิตลำบากยิ่งขึ้นครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อครับเด้อ สู่ผู้สู่คน อย่าท้อครับ สู้ๆกับมันไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับโควิด-19เพิ่นว่าเดี๋ยวก็มีวัคซีนแล้วเพิ่นว่า ผมก็มาเว้าถึงเรื่องวัคซีนนิดหน่อยนะครับ วัคซีนมันก็บ่ได้ที่จะครอบคลุมทั้งหมดเนาะครับเนาะ วัคซีนนี่ป้องกันโควิด-19 นี่ มันก็ได้บ่กี่คนครับ ได้แค่เพิ่นว่าให้เฉพาะกลุ่มแพทย์ กลุ่มผู้มีความเสี่ยงก่อน ซึ่งได้วัคซีนมามันก็บ่ได้ครอบคลุมประชากรประเทศไทยทั้งหมดทุกคนนะครับ หนึ่งคนต้องฉีด2เข็มนะครับ วัคซีน ซึ่งเราได้มาแค่ 2-3 ล้าน มันก็เฮ็ดให้เราแบบลำบากมากขึ้น มากขึ้นจั่งใด ต้องกักตัวคือเก่าครับ เพราะว่าวัคซีนบ่เพียงพอ บรรยากาศแลงแลงครับ ช่วงนี้อาจสิเครียดครับ ไปไสก็เครียด ทำมาหากินก็ลำบาก ไปไสก็ต้องเราต้องดูแลเจ้าของคือเก่าครับ ช่วงนี้ สู้ดูแลเจ้าของบ่ได้ครับ save ตัวเจ้าของดีที่สุด ล้างมือบ่อยบ่อยครับพี่น้อง เจลแอลกอฮอล์ อย่าลืม ต้องล้างบ่อยๆ งดเข้าที่สาธารณะ ตอนนี้ผมก็อยู่แถวระยองครับ แถวระยองก็เป็นพื้นที่ถือว่าความเสี่ยง แต่ว่าช่วงนี้ก็ลดลงแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็ เพราะว่าติดบ่กี่คนติดคนเดียวนะ ตามที่ผมเบิ่งข่าวก็ลดลงแล้ว เนื่องด้วยพ่อแม่พี่น้องเราช่วยกัน ช่วยกันครับ ช่วยกัน save ช่วยกันการ์ดอย่าตกเพิ่นว่า ทุกคนก็ช่วยกัน เพื่อสิให้ก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ทุกคนก็บอบช้ำมาพอแรงแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นการให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกัน ถือว่ามาฟังบรรยากาศแลงๆมาเว้าฟังกันไป บรรยากาศแลงๆครับ นี่ก็เป็นฝั่งพู้นก็เป็นป่าบักนัดครับ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ฝั่งพู้น พู้น ทางหลุดไปก็จะมีแต่ป่าสับปะรด ป่าบักนัดนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนปาล์ม สวนต้นไม้ บ่แม่นป่ายางเด้พี่น้อง สวนปาล์ม ตรงนี้ก็เป็นคลองน้อยๆครับ เพิ่นก็สิมีหน้าลอยกระทงเพิ่นก็สิมาลอยกระทงกัน ลอยกระทงบ้าง มาปล่อยปลาบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ของวิถีคนทำมาหากิน ส่วนมากแถวนี้ผมก็อยู่แถวปลวกแดงเนาะครับเนาะ จังหวัดระยอง อำเภอปลวกแดง จะเป็นนิคมโรงงานมากกว่า เป็นหนุ่มโรงงาน สาวโรงงาน ออกมาทำชีวิตโรงงานครับ หนีความยากจนมาจากภาคอีสานบ้านเราครับ ท้องถิ่น ผมเป็นหนุ่มมาจากสุรินทร์ครับ ก็มาหาทำมาหากิน เดินทางมาหากิน ผมออกมาตั้งแต่พ.ศ. 2544 ครับ ปีนี้มัน พ.ศ. 2564 ก็ถือว่า 20 ปีครับ ที่ผมก้าวออกมาทำมาหากิน งานการโรงงานมันก็ถามว่ามันก็ดีบ่ก็ดีครับ เฮ็ดงานมันก็ได้ตลอด มีเงินเข้าทุกเดือน ก็อีกมุมหนึ่งก็จะมันก็แล้วแต่ละคนเนาะครับเนาะ ไผสิเก็บได้หลายได้น้อย อุปสรรคมาก อุปสรรคน้อย อุปสรรคหลาย ต่างกัน คนเราก็ไผมือได้มือยาวก็สาวได้สาวยาว เดี๋ยวได้หลายก็ได้กลับบ้านกลับเรือนกลับซานเร็วครับ ออกมาได้20ปีแล้วถามว่ามีหยังบ่ ก็บ่ได้มีหยังหรอกครับก็ชีวิตก็ บ่ได้มีหยังมากมาย ก็ ที่ได้ก็คือประสบการณ์ รถอาจสิหลายแหน่เด้อครับพี่น้องอยู่ใกล้ถนน อยู่ติดถนนนั่งอยู่ข้างถนน เสียงรถอาจสิ รำคาญแหน่ ชีวิตมันก็บ่ได้ราบรื่นเหมือนหลายๆคนมันก็ ออกมาก็เดี๋ยว ผมออกมาในบ้านผมนี่เว้าส่วนตัวก่อน คนตาย7คนครับในครอบครัวผมนี่ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย พี่สาว แบบผมเจอตลอดภายใน20ปีนี่ตายไป7คนในครอบครัวที่ผมอยู่บ้านหลังที่ผมอยู่ ซึ่งทำให้ผมแบบ ชีวิตผมนี่เจอแต่ปัญหามาตลอด บางคนว่า ชีวิตอาจสิ มาเฮ็ดงานปานนี้คือบ่มีเงินมีทอง ถามว่ามันก็อยู่ระดับหนึ่งครับก็ยกฐานะเจ้าของได้ระดับหนึ่งมันก็บ่ได้พร้อมที่ว่าสิกลับบ้าน ซึ่งแต่ละปีมันต้องมีเรื่องต้องมีแบบ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังมันสิมีเรื่องให้ผมได้แบบ เจอแต่ปัญหา ปีแล้วผมก็ ตัวผมปีแล้วแม่ผมเกิดอุบัติเหตุแขนหักผมก็ต้องรักษาแม่ก็หมดหลายหมื่น รถมอไซค์พรบก็ขาดบ่สามารถเบิกพรบได้ ก็ต้องครับต้องใช้เงินส่วนตัวในการรักษา ก็คือต้องควักเงินส่วนตัวให้ครบรักษาให้ครบ30,000แล้วการเดินทางของผมจากระยองครับไปสุรินทร์ระยองไปสุรินทร์ก็ใช้น้ำมูกน้ำมันเนาะครับเนาะใช้ค่ากินค่าอยู่ เที่ยวหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า 4-5 พันเทื่อแม่สิรักษาแล้วแล้วก็หมอนัด ปีที่แล้วก็เจอวิกฤตนี้ครับชีวิต ถือว่า ชีวิตก็สิราบรื่นก็ราบรื่นสิบ่ราบรื่นก็บ่ราบรื่นทุกคนมันก็สิมีมื้อดีครับ ก็ขอให้ทุกคน ได้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงไว้ก่อนครับเงินทองมันหาได้ผมบ่ซีเรียส ปีนี้มาก้าวปี2564ครับต้นปีเลยผม ผ่าตัด เพิ่งทำคลิปวิดีโอไปเป็นผี โรคฝีคัณฑสูตร ซึ่งโรคนี้ผมก็บ่เคย รู้จักคือกันเพิ่งมารู้จักนี่ล่ะตอนเป็นนี่ล่ะครับจึงได้เข้าไปศึกษา ไปผ่าตัด กับหมอที่โรงบาล หมอ ก็ผ่าตัดนี่อยู่ช่วงนี้ครับฟักฟื้นอยู่ครับก็ไผอยาก ฟังเรื่องฝีคัณฑสูตรเนี่ยผมก็ ลงไว้ลองไปไล่เบิ่งเด้อครับเด้อในช่อง YouTube บ่าววิเวิร์คนี่ล่ะครับบ่าววิเวิร์ค ลำเพลิน มื้อนี้ก็มาเว้า คลายเครียดครับเว้าบันเทิงเว้าเรื่อยเปื่อยไป เว้าตามประสาแบบ บ้านเรา เว้าให้ฟังไปหากผู้ใดได้รับชมรับ ฟังคลิปนี้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแรงซุคนเด้อครับเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน คนเราบ่เจ็บบ่ไข้บ่จน ไอ้บ่เจ็บบ่ไข้เงินทองมันก็สิมีเอง ครับเงินทองมันสิมาเอง บางคนได้เงินมาหลายหลายหามาหลายหลายทั้งปี มีแต่ป่วยมีแต่เจ็บมีแต่ไข้ ก็ต้องหาเงินมารักษาเจ้าของ ก็คือเก่า คนเรา สิ่งสำคัญลาภอันประเสริฐเพิ่นว่าอย่าเจ็บอย่าไข้ เพิ่นว่า เงินทองมันสิมาเอง ขอให้พ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน ปี2564นี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ คิดสิ่งใดขอให้สมมามุ่งมาดปรารถนา ขอให้ หาเงินง่ายๆเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ให้ได้รับโชคใหญ่ๆซุคน ที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขภาพแข็งแรง ครับบรรยากาศแลงๆครับพี่น้องเอ้ย ผมก็สิขอกล่าว จบไว้คลิป คุยม่วนไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อให้เสียงรบกวนแหน่เด้อเพราะว่านั่ง อยู่ใกล้หนทาง นี่ครับก็สิถ่ายคลิปแลงๆครับ นี่ก็เป็นโครงการจัดสรรเพิ่น อันนี้ก็สิเป็นป่าปาล์ม ป่าสับปะรดครับอันนี้ก็สิเป็น ร้านจิ้มแจ่วครับครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมารับชม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ